ไป แชร์ที่ต้องใครแชร์ก็แชร์ไปแท็ก
ขอบคุณทีมงาน
แท็กไปที่
ของโรงเรียน บ้านดงสะเหลานะครับนำทีมโดยท่านผู้ในการนนแขสุขประเสริฐ
ไลฟ์สดก่อน อ๋อ
กาแฟของท่านผอดีจัง ล่อไปแก้วนึงของตา
เดี๋ยวขออนุญาตหาที่ถ่ายก่อนนะครับท่านก็ดูสิบคน
รู้ไหมว่า เอาคุณหมอครับงานผอเธอมาดูหน่อย
ครับ นั่งอยู่ในรถ บอกให้นะครับ
ตอนนั้น แขนใส่รองเท้า
มห้าแล้ว
ใส่มาข้างเดียวด้วยรองเท้าข้างเดียวสวัสดีครับผอครับผอครับผอ
ครับ โอ้มีไฟวะเนี่ย
เรื่อยๆ ไม่ค่อยสบายแต่ไม่มีตังค์ใช้
อ่ะตอนนี้ครับตอนนี้
ลำบากทนเหลือเกิน
ขออนุญาตตูมนี้หนึ่งนะครับ
ใช้สบายสบายเหมือน
ตอนนี้ ปาร์ค
ท่านอบตเนาะ
โอ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเชิญท่านอบต
โอเลี้ยง สัน
รับประกาศด้วยนะฮะ
จ่ายครับจ่ายลูกนี้ทะลุโอ้โหยาวเถอะ
รับก่อนก็ได้
เตะออกครับทุบกอก จ่ายแรงไปนิดนึงนะครับลูกนี้
สวัสดีครับท่านผอ ท่านผอยุทธนาผอหมู
อันนี้มุมกล้องดีนะครับผมขึ้นมาบนนั่งร้าน ไม่รู้มีระเบิดหรือเปล่าเขาติดตั้งระเบิดไว้เต็มเลย เตะมุมครับวางยาวเตะมุมวางยาววางยาวเตะมุมผมบอกเคลียร์ออกมาครับผมบอกเคลียร์มา
ขอบคุณท่าน สนองกองจำปาครับ
เข้ามาเลยเข้าบอลเข้าบอลลูก
ร้อย
เชียร์เอ้ย ให้ให้ ให้พี่แป๊ะให้พี่แป๊ะ
เอาละครับตรงนี้
ให้พี่แป๊ะที่ลูก บางทีก็ต้องเสียงดังหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ข้างสนาม มอบให้คนนงครับ ไอ้ปั๊มหลุดไอ้ปั๊มหลุดไอ้ปั๊มติดครับไม่หลุดครับลูกนี้ ติดตันนี้ตันนี้โอ้โหจับบอลพลาดผมกองหลุดครับหลุดบนแผงเจน
เอาละครับเกมการแข่งขันเริ่มแล้วครับบอล
สันพลิกบอล สันพลิกบอลไม่ดีครับ
ยังได้อยู่ครับที่เอาถุงมะกอกตัดเข้ามากลาง ถุงมะกอกนี่
อิดครับอิดเตะเคลียร์ให้ปั๊ม
ต้องหวังพึ่งเจ้าเหยินนะครับเจ้าเนม
ปั๊มกระชากไปริมเส้น ปั๊มริมเส้นไปแล้วครับโอ้โหโดนบังลายครับ
อุปกรณ์ สีพง เอาละครับเจ้า
ดีเท่าไหร่ครับ เน็ตอาจจะช้าหน่อย
มีใครลงมั่ง ผู้เล่นก็มีผู้รักษาประตูครับเจ้านายคุณชัยหมวดผา
แปะทุ่ม ผมกอกทุ่มมามาครับผมกอกทุ่มมา
เอาละครับเจ้ากัปตันกัปตันเนม
ตอนนี้
ไหลเข้ากลางครับไปให้กับเจ้ากวินกวินออกไปตู้ลูกนี้
ยังไม่ได้
บังแล้วครับบังครับชัดเจนใช่ไหมใช่ครับลูกกฤษมาเอง
เป็กจับบอลไม่ได้ครับ เตะยาวลูกนี้
บังอย่างชัดเจนครับบังมิดนะฮะแล้วก็เปิดบอลยาวมาให้กับเจ้าปาร์ค
แย่งกันครับโหจับบอล เฮ้ยยืนดีๆดิ
ราชันพรหมา
ยืนดีๆดิ
เจ้าปาร์คมันจะเป็นเพื่อนกับผมทางเฟซ
ทุ่มกอกได้ทุ่มครับ
มันชอบเป็นเพื่อนกับหลานรู้ความเคลื่อนไหวหมดเลยด่ามันได้
ทุ่ม เกียรติศักดิ์มงดีครับ
มสามแล้ว
โอ้แย่ง
เอาละครับตัดเข้ามา
เข้ากลางครับลูกนี้ตัดเข้ากลางเขี่ยออกมาได้ครับตุ้มกอก
เปิด
ตอนนี้มงมงพลาดแล้วลูกนี้
ลูกนี้ รับยังไงครับโอ้โห
สุธิศักดิ์
หมายเลขสี่ครับเจ้าอิด ชวินครับทีม
พลิกไม่สวยครับลูกนี้
เมื่อปีที่แล้วตัวน้อยเดียวหลานชายผม
อ่าหลุดไปสองครับ
เอาละครับเจ้าเนม เอาละครับเหยินบิ๊กเหยินหลอกทับทีมมาได้ครับหลอกมาแวกโอ้ทิ้งตัวครับชัดเจนฟาวชัดเจนครับ
โอ้โหลูกนี้ อันตรายครับอันตรายครับ
โอ้ยฟรีคิกครับลูกนี้อันตรายครับหน้านู้นไปบอลถอยไปที่อาจารย์เทพลูกถอยหลังไปเนมเอ้ยบอลถอยหลังไปที่เท้าอาจารย์เทพนะครับอ่าอ่าโอเค
ไปเข้าช้าเกณฑ์เข้าช้านะลูกนี้ ไม่ติดครับ เฮ้ยไปช่วยล่างเลยก็
อาจารย์เผลอมันค่อยเคลียร์นะมันค่อยเคลียร์ อ่าถ้าอาจารย์หันหน้าให้อย่างนี้มึงจะไปเคลียร์นะไปเหลืองเลยนะ มันต้องมีเทคนิคมันเออ
แมนแมนเที่ยวซ่องอะ
อาจารย์หันหน้าปั๊บเคลียร์ปุ๊บ
แมนเที่ยวซ่องอะเบอร์หกอะเข้าไปเข้าไป
เดี๋ยวนิ้วกิ้งไม่ต้องห่วงเรื่องเทคนิคการเล่น
เก็บบอลเก็บบอลออกมาลูกตรงกลางตรงว่างเข้าไปเก็บบอลออกมาเข้าไปอีกเข้าไปอีก
การโยน การเล่น
เข้าไปอีกแมน
ตั้งกำแพง
เดินเข้าไปอีก
อยู่บนเส้นพอดีก็เอาชัดเจนเอายังไงลูกเอาตั้งเอาตั้งเอาบัง
มันก็อันตรายครับ
หันหน้าให้บอลมือท้ายมือซ้ายต้องกุมหน้ามือขวาต้องกุมหำเอาไว้ตับปัดติ๊กออกหลังไปเลยครับลูกนี้
เกณฑ์พลาดครับลูกนี้ นี่ยิงไม่ดีครับยิงพุ่งดีแต่ว่า
ไม่งั้นเดี๋ยวหน้าเขียวต้องกันต้องกัน
ทิศทางไม่ได้ครับไอ้เกณฑ์พลาดแล้วหนึ่งดอก
อ่าผมผมเรียนให้ทราบนะครับว่ารถที่จอดอยู่ข้างสะพานครับทางด้าน
เดี๋ยวไอ้ไอ้แมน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  แมน แมนแมนล้วงบอลเลยไปล้วงบอลขึ้นมาลากขึ้นมาเลย
ตะวันเหนือเนี่ยนะฮะ ก็ช่วยขยับรถท่านด้วยนะครับเกิดกระจกกระจกแตกขึ้นมาเนี่ยเราไม่ไม่รับผิดชอบนะครับ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วแมนขึ้นแมนไม่ทัน
เพราะว่า เย็บไม่ได้ครับผมไม่แตกเป็นท่านผอ
อิดปล่อย
อนามัยบอกเย็บไม่ได้ ไม่รับเย็บด้วยอ่าครับบอลยังได้อยู่ครับที่หมายเลขเจ้ากวิน
แมนได้บอล
วินส่งเข้ากลางคู่นี้คู่นี้สูสีครับว่าแยกกันอยู่วินอีกทีนึงบอลกระชอกกลับเข้ามาที่เจ้าเนมเนมพลิกซ้ายขวาเปิดสวยครับตรงนี้ไปให้กับหมายเลขเจ็ดเจ้าเมสซี่เมสซี่ปล่อยออกไปทางด้านขวาเมสซี่ตามไปช่วยครับตรงนี้หมายเลขแปดทันไหมเจ้ามิกมิกไม่ครับกระโดดเตะทิ้งออกไปเมสซี่จุดทุ่มเมสซี่มองครับคือให้กวินทุ่มกวินบักบักกูทุ่มเองกวิน
เอ้ยแมนแกปาร์คมึงจะทับกันดิ
มองเพื่อน มองเพื่อนแล้วมองยังไงเอายืนคุยกันกลับไหมมองทุ่มครับทุ่มกับพี่เนมบอลอ่าทุ่มฟาวเปลี่ยนทุ่มครับมี
แมนถ้าไม่ถนัดมึงขยับไปเล่นฝั่งนู้นลูก แมน รับบอลรับบอล รับบอลรับบอลรับบอลเร็วเร็ว
เออ
พลิกพลิก
ลูกเอ้าหลุดมือ แต่ก็ได้ครับอ้าวบอลมันออกไปหรือยังไงครับ บอลมันออกไปแล้วลูก
สันมึงทุ่มแล้วมึงเล่นเองได้ไง
ขอบคุณพี่หมูอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมูปีกไก่เขย่า เป็นไฟทอด อร่อยอร่อยครับไปอุดหนุนกัน บอลมาที่ชัดเจน ไหลกลับเข้ามาให้กับชูหน้า เอ๊ะเอ๊ะมันจะเอาเลยขึ้นสนามนะครับเป็นครั้งแรกครับที่ทางห้วยยางวังยางเอฟซีพาบอลเลยขึ้นสนามมาถึง พี ที เอ็ม เค
ไปละโอ้ไปละ
พี ที เอ็ม เค ก็ตามเอาไว้ได้ครับมาที่เจ้าต่อแต่ต่อยืนเป็นแบ็คขวาครับเจ้าต่อก็หมายเลขเก้าชื่อดีเหลือเกินครับตัวเล็กตัวน้อยแบบลุงก็ไว้แบบหลุดมาถึงประตูเรียบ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 ร้อ
ไปตรงกลาง อืม เข้าประตูเตะผิด ไอ้ปั๊มยิงครับอันนี้ปั๊มยิง
ยโอ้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 
เตะผิดครับประตูเตะผิด
มันยังไงละต้นกล้าเอ้ย
ที่มือไม่มีครับแต่ใส่โชคครับไม่เป็นไร
ขาหลุดไปแล้วครับหลัง
ไม่ยิงเบาครับยิงเบา
เตะทิ้ง บอลไหลเข้าประตูไป ดูเกมดีกว่านะครับแต่ว่า
แมนแมน
เป็นจังหวะ
มึงขยับไปเล่นฝั่งนู้นเนี่ย
ไม่ว่ากัน
เพราะมึงทับไอ้นั่นน่ะ
เอาแล้วครับเจ้าโอ้ยยังไง อยากได้อยู่โอ้โหตัวนี้ตัวแต่งครับของห้วยยางวังยาวเอฟซี
ไป โยน ปั๊ม
ตัดเข้ามาใน
โยนให้แมน
แตะลงไปได้ครับหมายเลขเจ็ดก็คือเจ้าแมนอิทธิพลวงครับอิทธิพลเจ้าแมนนี่ต่อดอกบอลผ่านครับสปาร์คยังไงลูกราชันปาร์คราชันราชัน
ไปเคลียร์ ปากแล้ว ตันขยับตีตันขยับเรียกตัน
ปาร์คทางข้ามครับ
ตันเดขยับเรียก
ลงลง ติดกวินหลุดกวินไม่ได้ล็อกหนึ่งคนซ้ายเปิดไม่ได้ครับจะคืนหลังมาตั้งหลักทีมหมายเลขเจ็ดครับจะปั๊มปั๊ม เจ้าปั๊มเจอกันกับเจ้าเตชินครับพอๆกันครับคู่นี้เรื่องเรื่องความสูงใหญ่เตชินกับเจ้าปั๊มนี่ตัวเท่ากันเลยเอาถึงเจ็บหลักเปิด ไม่ขึ้นครับตรงนี้
ซันนี่ซันนี่ขยับอีก
ติดต่อต่างกับเจ้าปั๊มราชัน
ขยับอีก ซันนี่
มา
ซันนี่ขยับอีก
เป็นลูกเตะมุมอย่าเปิดเข้ามา
เจนพอเจนพอ
จะแปะกวินวังแก
อ่ะเจนไปเจนเจนเจนขยับให้ไอ้นี่เข้าไปแทน
แปะ
เจนขยับมาแถวสองดิ
ทวงครับตรงนี้ปัดแม่เต็มเต็ม
แถวสอง
อุ้ยเหยินจับไม่ดีเอ้ายังแข็งแกร่งอยู่ครับเหยิน
มามาถอยถอยถอย
ขาไวยังไวปัดบอกสลับซ้ายสลับขวาหลอก ทำเป็นเหมือนโรนัลโดไม่ได้อย่าไปเลียนแบบโรนัลโดนะลูกสามสิบลูกยิงไม่เข้าสักลูกนึงเข้าลูกโทษลูกเดียวว่าแล้วเปิดเข้ามามามาเลขเอ็ดได้บอลอยู่กระชากเข้ามาหนึ่งหนึ่งสองสามสี่โอ้โหปั๊มปั๊มปั๊มไหนปั๊มนายกแล้วอ๋อไม่ใช่ปั๊มนายกครับปั๊มปั๊มของใครปั๊มที่ ปั๊มที่ลงสนามแล้ว
ปากยิง ประตู ครับ ประตูยังนั่นไป ลูกนี้ไม่มีอะไร
ราชันพรหมาหมายเลขแปดครับเจ้าปาก ยิงประตูที่สองให้กับทีม
ภาพสวยครับขอบคุณผู้ทำสนามครับ โรงเรียนบ้านดงสะเหล่าครับขอรายงานครับผลการแข่งขันสองประตูต่อศูนย์ครับห้วยยางวังยาว สองลูกครับนำครับ ทุ่งมะกอกไม่มีอะไรครับคือประตูอาจจะพลาดแต่เล่นดีครับทุ่งมะกอกเล่นดี ชุดสีน้ำเงินครับทุ่งมะกอกชุดสีน้ำเงินห้วยยางสีเขียวครับห้วยยางกระชากไปเจ้าตัน
เอาละครับเร็วกันไหม
ตันเดครับตันเดมีต้องตันครับตันเดกับตันนี่ปั๊มบอลไม่ผ่าน
อาทิตย์อาทิตย์เตะขึ้นมาครับอาทิตย์
คืนคืนคืน
พิทักษ์พงษ์งาม
ออกขยับมาดิเออ
ทิศหมายเลขหกครับของของของ
ให้ลูกให้
บี ที เอ็ม เค นี่ครับอาทิตย์ปีที่แล้วก็เล่นครับ
เชีย เออ เยี่ยมลูกเยี่ยม
ปีที่ปีที่แล้วตัวน้อยเดียวครับปีนี้น้อยน้อย เขามีแต่โตขึ้นนะพวกนี้เล่นเล็กลงเล็กลง
เยี่ยมตอนนี้มองออกครับโอ้กล้องไม่ทันนะครับ กล้องไม่ทัน
อ่าประธานบาลครับโค้ชปูครับโค้ชอาทิตย์ครับไหลสดลูกศิษย์อยู่ไม่ใช่ล่วงลงมาบันไดหักเลย ไปจับอึ่งกับพี่ไม่ได้มึงโดน ปีนี้จับอึ่งกับโค้ชอาทิตย์โอ้ยังพอได้กิน มีอึ่งที่วังยาว
วิธีคัดสุดยอดครับเกี่ยวมา โอ้กระชักโอ้ไปกระชัก แมนจะแย่งแมนจะแย่ง
เยอะนะผมไปกันสองคน
ไปไปโอ้กระชักไปตัดเข้าในควางในควางในเลย
พวกสิบกิโลครับ
โยนได้เลย
เดิน
ให้ลูกให้ให้
เดินตั้งแต่ห้วยยางวังยาวไปถึงนู่นศูนย์บำรุงพันธุ์สัตว์
ง่ายๆลูกไม่ต้องตกใจอย่าตกใจมาตามวิ่งตามลูกวิ่งตามทุ่มทุ่มแมนเฮ้ย ไต่เส้นไต่เส้นไต่เส้น
พูดไปก็อายเขาเนาะ
พลิกเลย
เขาเรียกอะไรนะไอ้สวกตักอึ่งนะฮะใส่ท้ายรถไปพอไปถึงแหล่งอึ่งมาดูดูสวกหายไปหล่นที่ไหน โอ้ให้ขับรถมาดูสวกครึ่งชั่วโมงผมจับก็เป็นกิโล เอามือจับเปล่าๆจับมาหน้าเหี่ยวนี่ไงหายไปแล้วจริงๆเลย ไอ้คนเก็บได้คนด่าหน้าดู อ่ะคนการแข่งขันกันต่อ
แปะแปะแตงโอ้โห ตันนี้
เข้ามาสกอร์ยังที่เดิมครับสองศูนย์หมายเลขสิบห้า
ตันนี้ได้บอลครับตันนี้ให้ สวย ไม่ดีครับน้ำหนักไม่พอครับผมเชียร์ลูกอย่างเดียวสวยอย่างเดียวเลย
แต่ทันนี้
โยนยาวโอ้โห อ่าลูกนี้ ให้ตรงก็เข้าแล้ว
ผู้รักษาประตูของ บี บี เอ็ม เค import มาเลยครับ เจ้าต้นกล้า ปัญญากรชิมพาลี
คอมเมนต์ได้นะครับท่านผู้ชมคอมเมนต์ได้นะครับ
ลูกลูกพอคำลง ชิมพาลี ใช่ลูกกระจ้อลูกลูกอาจารย์ปัทมาเฮ้ยเฮ้ยยังไง ใช่เหรอ ถ้าเป็นลูกของอาจารย์อะไรลูกชายเขา
ตอนนี้ได้บอลครับตอนนี้ได้บอล โดนมือครับโดนมือ
อย่างน่าเชื่อเลย อ้าวลูกอันนี้เป็นลูกอะไรครับลูกแฮนด์บอลหรืออย่างไรก็แฮนด์บอล
ซันเดย์ ซันเดย์ออกมาดิซันเดย์
แฮนด์เจ้าราชันครับกัปตัน
ออกมาเออลงมาเร็วเร็ว
มาครับกัปตันเหยิน
ปิดไว้ลูกเออเออ
เปิดเร็วครับลูกนี้
ตัว
ปักแม่ติดชัดเจนมองเอาไว้ครับโดนชัดเจนบอลกลับเข้ามาทางด้านกลับขวาครับมาติดที่เจ้าโชกุน
ไปครับ ซันเดย์ ซันเดย์
หวดบอลลูกกระชอกมาติดที่เตชินเตชินหวดเข้าในเอายังได้อยู่เอาละครับกวินกวินกวินได้บอลกวินส่งมาติดแล้วครับเอาแล้วกลับมาติดอีกทีนึงครับทีมเจ้าอาทิตย์หวดเข้าไปครับส่งต่อไปให้กันจะมิกมิกยังไงลูกมิกมิกมิกส่งคืนมาที่เตชินหวดลูกนี้ไปข้างหน้าลูกไม่ไปนะครับบอลมีย้อนกลับมาตรงมาทางด้านซ้ายไปที่เจ้าแมนแมนยังไงลูกแมนแมน
ซันขอ ไปซันเดย์ซันวิ่งทอดซันวิ่งทอด แมนไปแล้ว แมนไปโอ้โหแมน แมนยังไปกับบอลได้ไม่ดีเท่าไหร่
แมนของบอลอยู่ครับหลบมาสามนะครับลูกนี้ ของมาเจอกับเจ้า โจโมโจโมเตะทิ้งไปเลยครับ
เดี๋ยวออกแล้ว เจนศักดิ์ปิดไว้เจนศักดิ์ขึ้นไปเนี่ยว่างๆเลยลูกว่างๆ
ปิมาการจันอำรุงนะครับหรือน้องตู โอ้เปิดมาตีเข่า ลูกนี้จะปั๊มครับตีเข่าแล้วมันไม่ไม่เต็มเข่าครับ
บีบเข้าไป เจนศักดิ์บีบเข้าไปซักซัก
จะเป็นลูกตั้งเตะจะเป็นประตู
บีบเข้าไปบีบเข้าไปบีบเข้าไป วางแล้ววางแล้วบีบเข้าไป
เราจะแข่งขัน ฟุตบอลไปจนถึงคู่ที่สามนะครับแล้วก็จะมีพิธี เปิดการแข่งขัน ก็แล้วแต่แล้วแต่ท่านประธานจะเดินมาตอนเดินทางมาตอนไหนเราก็แข่งไปเรื่อยๆ เอาละครับตัดเข้ามา
มาที่
สนามของเราสวยครับ
วิ่งวิ่งดิ
โชว์ได้เลยครับสนามของเรายิ่งกว่าสนามยูโรอีก บอลยุโรปเตะคืนนี้เนี่ยยุโรปยุโรป คืนนี้ คู่แรก น่าจะเป็นสเปนใช่ไหมสเปนกับ เยอรมัน ผมอยู่อยู่ทางไหนมันใครต่อใครต่อได้ต่อ ส่วนคู่ที่สองนะยังไงผมก็อยู่ฮอลแลนด์
หลุด ประตูประตูเล่นดิประตูเล่นบอล
ต่อสักสี่ลูกผมก็อยู่
ประตูออกมาดิ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจประตู ออกมาเล่น มึงหาจังหวะให้ได้ก่อนจังหวะมึงยังไม่ดีจังหวะ พอเลี้ยงไปพอลุดลุดแต่งเข้าคอให้ได้ดิ
อังกฤษปีนี้มาไม่ดี
มันมันเป็นติดติดขัดขัดอยู่ลูก
มัวแต่ไปขายยา
ไปแมนแมนมึงเคาะออกที่ว่างดิอย่าเคาะจี้ฮะเขาหาตัวเคาะออกที่ว่างแล้วหาจังหวะยิง
จะสู้ฟันไดไหว
อย่าจี้เขาหาตัวมึงต้องกระชากให้หลุด
อ้าวมาดูตรงนี้ครับกัปตัน เหยินจะเปิดเข้ามา
โยนครับ
หัว โดนนี่จะ แม่ลอยตัวจับบอลเล่ไม่ได้ครับ
ปากหลุดแล้วปาก
เปิดโตกลับแล้วครับกัปตันปาร์ค
กระชากหลุดไหม
ราชันมาหนึ่งสองแทงทะลุหลุดแล้วหลุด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 ไม่ผ่านก็เตะทิ้งไปก่อน
ไปไม่ฟ้าไม่ล้ำไม่ล้ำครับตรงนี้แต่ว่ายาวไปโอ้โห เดี๋ยวออก
เดี๋ยวเจ้าตู
อัดขึ้นมาสิลูกอัดขึ้นมาแปะแปะ
ตูในปีที่แล้วก็เล่น
แปะอัดขึ้นมา อัดขึ้นมา เออ
ทีมเคเนี่ยฮะ
นั่นแหละแปะให้ยืนในระยะที่ดีโอเค
เอาละครับเจ้าราชัน
แปะคอแปะคอแปะคอ
คอกบอล บังเอาไว้บังเอาไว้ปากเจอกับกวินกระดูกคอกันครับ
แปะแตงแปะแตง
แล้วไหลกลับเข้ามาให้จะแปะแปะยังไงลูกกลับมาที่แปะอีกทีนึงแปะบอยไม่เล่นครับเอาคืนไปที่จะแปะเสร็จเลยครับจะปั๊มปั๊มเอาไว้ปั๊มเชือกรองเท้าขาขาซ้ายลงลูกผูกด้วยปั๊มเลย เดี๋ยวเหยียบลงหายเตะตัดขา
บัดแมน แมน ทำไมช้าจังละแมน แมน เวลาไอ้ปาร์คง้างเตะมึงก็เข้าให้ไวดิ เพื่อประตูจับหลุด
เอาละครับชมการแข่งขันกันต่อครับบอลมาที่เจ้าปาร์คหมุน <laughs> เจอกับตันเหยินก็ให้ครับไปไม่ได้ครับเดินเหยินลุยติดเหยินออกไปครับ แข็งแกร่งครับ เอาละครับเราแปะพุ่ง สัญญาณนกหวีดไม่ดังอย่าหยุดเล่นลูกเอาละครับเจ้าปั๊มปั๊มลุยปั๊มแย่ไว้กวิน กวินได้บอลแล้วครับแต่ว่าบอลหลุดมาถึงเหยินเปิดแล้วดูลูกนี้อ่าผู้ตัดสินเป่าแล้วครับให้เป็นลูกแฮนด์บอลลูกจังหวะแรก ผู้ตัดสินเขารอดูก่อนได้เปรียบหรือเปล่าไม่ได้เปรียบเขาก็เป่าแฮนด์บอลให้
แมนแมน แมน แมน ระวังอ่ะ ระวังล้ำลูกระวังอ่ะ
เอาละครับใครจะยิงใครจะเปิดน่าจะเจ้าเหยินแหละนะเจ้าเนม
สวัสดีสวัสดี ได้บอลแล้วก็ชักไปข้างหน้าไวๆมึงจะพลิกเข้าในดิมึงพลิกออกนอกสิมึงพลิกออกข้างหลังดิ
สุภกรศรีพงษ์วิไลกุล
มึงดึงบอลกลับหลังแล้วก็พลิกมันโล่งมึงพลิกเข้าในคนเต็มหมด
บอลเป็นฟุตบอลนัดแรกนะครับยังยังไม่ทราบว่า ทีมไหนเล่น
เจนอย่าหลอกเพื่อน
ยังไงนะครับ แต่ปีนี้โซนล่างตัวดีๆเยอะเหมือนกัน อันนี้ยังไม่เห็นฟอร์มเดี๋ยวสักครู่สักสองนัดสามนัดก็จะรู้แหละนะครับว่าฟอร์มมันยังไง แต่นี่ก็ถือว่าดีฮะแข็งแกร่งครับตัวเล็กก็จริง มีตัวใหญ่ฮะระวังเล่นบอล อาจจะช้านิดนึงครับมาเจ้า
เคลียร์เคลียร์เฮ้ย
เจ้าเกียร์
เฮ้ยเคลียร์
ขวาสามสี่
เคลียร์
มาไม่ไม่รอดครับบอลตัดเข้ามาที่เจ้าอิดอิดเออเจ้าอิดลูกหมายเลขสี่ตัวนิดเดียว โดนกระแทกข้างหลังครับโอ้โหตัวเล็กกระแทกตัวใหญ่ครับเจ้า
เฮ้ยดีๆเฮ้ยกำแพงดีๆ
หัวเอาเจ้าเนมหัวทิ่มเลยครับ
ปักกำแพงดีๆ กำแพงเฮ้ยกำแพง สองตัวสองตัว ปักปักกำแพงสองตัว ปักปักปักคุมหลังปักคุมหลัง
ไอ้ใบไม่ทำจริงครับตรงนี้ โอ้แม่ เจ้าเนม ยิงลูกนี้ไม่
เบลเบล ไปที่ไปบิวมาที่
เอาผู้รักษาประตู
ไปบิวมา
ให้กับเจ้าชัดเจน อะไรเดี๋ยว
ไปแมนเอ้ยซัน
อ๋อไม่ลงต้องต้องบนเส้นลูกบนเส้นหน่อยเส้นประตู
เกียรติศักดิ์เกียรติศักดิ์
ได้ฮะ เคลียร์เล่นได้เลยครับกัปตันปาร์ค ไม่ต้องให้บอลออกนอกกรอบเขตโทษ
ข้ามข้ามข้ามไปดิ
เล่นได้ตลอดครับดูที่จับ
แมนเอ้ยซันเดย์ไปซันเดย์ไป
เป็นกีฬา
เออ
กฎการแข่งขันรู้หมดกฎไม่รู้อยู่กฎเมียอย่างเดียวบอกห้ามกลับดึกกูก็กลับเช้า ห้ามเที่ยวร้านอาหาร กูก็ไปเที่ยวโต้รุ่ง โอ้ชัดเจนโอนเข้ามาเอ้าอวินส่งต่อไปให้กับเจ้าเหยินเหยินแหม อ่ะยังไงเอาทางฝั่งนู้นโค้ชโอ่งครับโค้ชโอ่ง โอ้บอลออกข้างสนามไปครับเป็นลูก เป็นลูกทุ่ม ห้วยยางวังยาวโดยจะแปะ หมายเลขสิบเก้าตัวนึง โจโอ ศักดาเมตตา
สันหลุดครับซันเดย์หลุด
สีดำก็ทีเกือบทั้งทีมเอาละครับเจ้าซันเดย์
บอลที่เท้านี่คือพาเด็ก
ยังไงลูกซันเดย์แหมยิงไม่ได้ครับคืนมาอุ้ยหัวซ้าย
ขอลูกขอ
ยังได้อยู่อีกครั้งนึงครับซันเดย์
เอาไหมลูกเอาไหมเอาไหม ขอให้นิ่งลูกขอบอลให้นิ่งขอบอลให้นิ่ง
ชัดเจนครับชัดเจนเตะทิ้งออกไป
ขอบอลให้นิ่งแล้วลูก
แต่ยังได้ทุ่มอยู่นะครับสำหรับทีม บี จี เอ็ม เค ตวิน สวัสดิ์คน
มองหัวดิเฮ้ยหัวดิ
เข้ามา
เล่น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 เออ หัวดิหัวดิ
เอาไว้ครับหมายเลขสอง
ซันเดย์นิ่ง
ก็คือ
เข้าบอลเข้าบอลเข้าบอล
ศักดิ์
เข้าบอลเคลียร์ เคลียร์
ศักดิ์นักเตะโอนสัญชาติ อุ้ยยังไงลูกชัดเจนเตะทิ้งโอ้โห
อ่าจัดระเบียบลูกจัดระเบียบ ปักไปล้วงมาอีกปักไปล้วงมา
บอลก็ยังได้ทางด้านพยายามยาวเจ้าซันเดย์ให้กับปักเปิดติดครับตรงนี้
ไปเองไปเอง กระชาก เฮ้ย ปักไปก่อนที่ไปเองลูก ปัก
ติดที่เจ้าโจ
กระชากหลุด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 เขาโยนอย่าเพิ่งโยนดิ
ตัดทิ้งออกไปครับเป็นลูกทุ่มของพยายามยาวที
กินตัวสักตัวหนึ่งก่อนกินตัวตัวหนึ่งก่อนมันจะเห็นมันยังมองไม่เห็นใครเป็นใครเลย พลิกเลยพลิกพลิกไป
ทุ่มมา ที่กัปตันปาร์ค
กระชากไปกระชากไปกระชาก
ปาร์คมาเองครับลากแล้วแทงโอ้ย
ไอ้แมน
ลูกนี้ยืนอยู่บนลายพอดีครับตันแปะ ยกธงออฟไซด์
สวยปักสวยปัก
โอเคครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ปีกไก่เขย่าของ เฮียหมูฮะ อร่อยเกินคาดครับ อร่อยตั้งแต่คำสุดท้าย ยันคำแรก ก็แสดงว่าหมดแล้วสิครับสุดท้าย กัปตันเนมจะได้เปิดขึ้นไปแล้วแล้วยังไง เข้ามือผู้รักษาประตูทิ้งตัวอีกแล้ว ฝั่งนี้เตะวืด ยังไงครับลูกนี้ อีพีเค จนแล้วจนรอดครับเจ้ามิกก็ยิงไม่ได้
วางข้าม
ปัดเข้ามา
ข้ามแล้ว
มาถึงฝ่ายแปดหลุดแล้วครับหลุดแล้วครับเดียวเดียวต่อผู้รักษาประตูและลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้เรียบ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 ร้อยครับเป็นประตู
ข้ามแล้ว ปากหลุดแล้ว
หมายเลขแปดครับนัมเบอร์เอส เจ้าปาร์คราชันพรหมา ยิงประตูที่สองให้กับตัวเองครับและเป็นประตูที่สามให้กับทีมห้วยยางวังยาว เอฟ ซี ต้องหยุดเกมครับหนึ่งหลังครับอาจารย์เชษ บอลโดนผู้ตัดสินนี่ต้องหนึ่งหลังครับ ตี
ตันเอาข้างดิตันเอาข้าง ตันตันเด
ตีต้องตีเอาไว้นะครับอันนั้นหลังหนึ่งไอ้ไอ้เมื่อกี้เราไม่รู้
ตันเด ได้มันมึงแตะออกมานี่ที่มึงแตะออกมาข้างดิมึงหุบเข้าในตลอดเลย มันมีที่ว่างเยอะมาทางมาทางมาตันเดมาน่ะว่างๆเร็วขอ
เอาละครับจะชัดเจนแทงทะลุมาให้กันต้องปั๊มปั๊มยังไงลูกปั๊ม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 มาแล้วปั๊มกันไม่ตายโอ้โหพวกเราดูจะจับสองจิตสองใจเตะทิ้งมันดีกว่าว่าแล้วบอล
ให้ลูกให้ให้
มา มาถึงหมายเลขสองเจ้ากิติศักดิ์ เปิดมาจะปั๊มไป อีกทีนึงเฮ้ยรับแน่ลูกนี้ โอ้โหเตะตั้งแต่หัวเข่าลูดมาถึงปลายเท้า
ใช่เหรอ
บอลมาที่กวิน กวินจะไปเอง เห็นนะครับตรงนี้มาจะแปะแปะถึงแปะ แปะนี่ย้ายสโมสรมาจากสิงห์ดำเอฟซีนะครับ โอ้ซื้อตัวมาหลายตัวเหมือนกันนะฮะ สำหรับทีมของผู้จัดการทีมอาทิตย์หรือว่าโค้ชปู
ไม่รู้แล้ว
เอาละครับลากมา
โอ้โห
หนึ่งสองยิงดักหลังดัก ยังไงครับเป็นลูกตั้งใจจากเส้นประตู สามประตู ติดมือใหม่นะฮะ ปัญญากรชิมพาลี
บีบสันเดบีบ เยี่ยม เยี่ยมสวยลูกสวย
อยู่ในครึ่งเวลาแรกครับคู่ต่อไป เตรียมตัวเลยลูก
ให้ให้เยี่ยมไป
เดี๋ยวจะได้ทดสอบทักษะนะครับพูดถึงปุ๊บมาปั๊บนะฮะ
หมดครึ่งแรกโอ้โหกำลังสวยเลย เดี๋ยวครึ่งหลังเดี๋ยวเอาใหม่นะครับเดี๋ยวไหลใหม่
เอาบานาน่า